สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ การ ใช้สแตมป์นะครับของ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ซึ่งเป็น M-Stamp นะ เป็นสแตมป์ที่อยู่ในแอปนะครับ ไม่ใช่สแตมป์กระดาษเนาะ ก็เอาโอนเข้าไปใน WePay นะครับ ว่าเออ ใช้สแตมป์เป็นแทนเงินที่ซื้อของใน WePay ได้นะครับ ก่อนอื่นก็แนะนำว่ามีอย่างน้อยนะครับ สามแอปเนาะ สามแอป แอปแรกก็คือแอป เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ แอปที่สองคือ TrueWallet นะครับ แอปที่สามก็คือ WePay เนาะ ตามหน้าตาตรงนี้เลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นเนาะ ท่านใดยังไม่ได้โหลดแอปใดแอปหนึ่งมาก็ให้เป็นโหลดให้เรียบร้อยเนาะ มันก็จะมีให้หมดนะครับ แล้ว ผมจะให้ดู เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ตัวนี้นิดนึงนะครับ จะอธิบายสั้นๆเนาะ อธิบายสั้นๆก็คือว่าแอปตัวนี้มันก็จะ เอ่อเป็นแอป ที่สะสมสแตมป์แล้วก็เป็นแอปที่เป็นโปรโมชั่นของ เซเว่น เนาะ ตัวโปรโมชั่นอะไรต่างๆที่จะได้สแตมป์เยอะเนี่ยก็สามารถที่จะดูในนี้ได้นะครับ อ่า ในนี้ได้นะครับ แล้วก็ สินค้าไหนที่ได้สแตมป์เยอะนะครับก็จะมีบอกนะ หรือจะไปดูที่ สาขาของเซเว่นก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าสาขาเซเว่นก็ไปที่สาขาใหญ่หนึ่งของก็จะครบนะครับ ถ้าสาขาเล็กบางทีก็สินค้าบางอย่างจะไม่มีนะครับ โอเค ตอนนี้ไปดูเองเนาะ ไปสังเกตเอาเองนะครับ มากน้อยก็ดูสินค้าที่ได้ใช้ประโยชน์แล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีผมมีสามสิบเจ็ดบาทนะครับ วิธีการที่จะซื้อของนะครับ เราสามารถที่ใช้ TrueWallet เนาะ TrueWallet มันจะได้สแตมป์มาเยอะกว่า ปกติ คือเยอะกว่า จ่ายเงินสดนิดนึงนะครับ วิธีการ แอปสองตัวนะครับ คือแอป เซเว่น กับแอป ของ TrueWallet จะต้องเชื่อมกันนะครับ ซึ่งผมทำไปแล้วเนาะ แล้วก็ จริงๆมันไม่ยากหรอก มันไม่ได้ยากอะไรครับ แค่แบบ ยืนยันตัวตนนะ แล้วก็ใส่ระหงรหัสอะไรที่ เชื่อมกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เวลาจ่ายเราก็ใช้แอป เซเว่น เนี่ยจ่ายมันจะดึงเงินมาจาก TrueWallet นะครับ นี้ อันนี้ก็เป็นรหัสส่วนตัวนะครับ นี่ใช้ไปแล้วเหลือศูนย์บาท ไม่ค่อยได้เก็บเงินเยอะนะครับ เก็บไว้ใน บิตคอยน์ มากกว่าเป็นเอาไว้เทรดนะครับ ก็ เอ่อเวลาที่ จ่ายเงินนะครับ เวลาที่จ่ายเงินเนี่ย ก็เอาโค้ดตัวเนี้ย ของ เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยไป ให้ พนักงานสแกนนะครับ แต่ตัวนี้ต้องทำการเชื่อมโยงนะครับ แบบให้แอป เซเว่น ดึงเงินจาก TrueWallet ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้ แต่ถ้าไม่ทำเนาะก็จ่ายเงินสดได้แล้วก็แจ้งเบอร์นะครับ แล้วก็รับสแตมป์ก็ได้ เอาแบบนั้นก็ได้ แต่ว่ามันก็จะได้สแตมป์น้อยหน่อยนะครับ พอซื้อของนั่นนี่อะไรเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีสแตมป์เนี่ย สามสิบเจ็ด บาท ตัวนี้ให้นะครับ แล้วเราก็ เอาสแตมป์ตัวเนี้ยนะครับ โอนเข้าไปใน WePay นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็คือ WePay นะครับ ท่านใดยังไม่ได้โหลดแอป ยังไม่ได้สมัครนะ ผมไม่สอนแล้วนะครับ ก็ไปดู ในคลิปหาใน YouTube นี่เองนะครับ มีสอนเยอะแยะนะครับ ก็ พอนี่เราก็โอนเงินเข้าสู่ WePay นะครับ จะเห็นว่านะครับมันมีตัวใหม่ขึ้นมานะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมมันมี Bitcoin กับ M-Stamp ขึ้นมา อ่า Bitcoin นี่ผมใช้เทรดนะครับ แต่ผมไม่เติมเงินเข้ามาใน WePay เพราะว่า เรทไม่ดีนะครับ เรทค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ราคาไม่คุ้มเลย แล้วก็ มี M-Stamp ตัวนี้คือเราจะใช้ตัวนี้นะครับ พอเราเอ่อนั่นเราก็ไปดูว่าทำยังไงนะครับ เขาก็จะบอกขั้นตอนหมดแหละ ในเนี้ยว่าเออ แบบโอนอะไรยังไงนะครับ เนี่ย คือมีอีเมลให้ตัวนี้เราก็เอาอีเมลตัวนี้ไป จำเอาไว้ก็ได้หรือจดเอาไว้ในกระดาษก็ได้นะครับ แล้วก็โอนเนาะ ย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไป เข้าไปในอ่า เข้าไปใน แอป เซเว่น นะครับ ผมจะเอาเอ่อ เงินสามสิบเจ็ดบาทตัวนี้นะครับ อาจจะโอนสักสามสิบเอ็ดบาทแล้วกันนะแล้วก็เก็บเอาไว้อีกบาทหนึ่งเอาไว้เล่นเกมนะครับ สนุกสนุก ก็ตัวนี้เงิน เป็นสแตมป์ตัวนี้แล้วก็โอนนะครับ อ่าอันนี้ก็เรามาส่งสแตมป์ให้เพื่อนนะครับ มาส่งให้เพื่อนทางอีเมลเนาะ แล้วก็ผมใส่ไปสามสิบเอ็ดบาทนะครับ ก็ใส่ อีเมลเมื่อกี้นะครับ ก็กด ส่งเลยนะครับ พอส่งปุ๊บเราก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ คือจำเวลาเอาไว้เนาะ อย่างตอนนี้มัน หนึ่งสี่จุดห้าหก นะครับ เราจำเวลาไว้แล้วก็ สักพักหนึ่งเราก็ไปแจ้งในแอป WePay นะครับ ว่าเราโอนเข้าไปแล้ว แต่ว่า มันจะต้องหน่วงเวลานิดนึงเนาะ ให้เขาให้เขาแบบ ให้บัญชีมันวิ่งก่อนให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเขาจะ เขาจะเช็คแล้วเราก็คือค่อยส่งข้อความไป ถ้ามันตรงกันปุ๊บมันก็เรียบร้อย นะครับ เงินก็จะเข้า แต่ว่าผมจะรอแป๊บนึง นี่ก็ ตอนนี้เงินเหลือหกบาทนะครับ ก็ ลองมาเล่นเกมดูเผื่อจะได้อะไร ตัวนี้ก็เป็นเกมวงล้อนะครับ วงล้อก็จะใช้หนึ่งสแตมป์หนึ่งอันนะครับ ก็อันนี้ได้อะไรเจ็ดสิทธิ์ลุ้นโชค รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ ผมไม่ค่อย อยากได้เท่าไหร่มันไม่ถูกใจเนาะ ก็เอาใหม่ ได้อะไรเอ่ย ได้สแตมป์ดีกว่าสามบาท คูปองได้ซาลาเปาหรือเปล่า กินซาลาเปาบอกไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ ได้ซาลาเปาฟรีนะครับ เออไม่ฟรีสิลดราคาสามบาท ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้มาอัดวิดีโอก็ มัวแต่เทรดอยู่นะครับ โอเค ก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปยืนยันนะครับ ก็มาแจ้งโอนนะครับ หลังจาก เวลาสักพักหนึ่งก็ประมาณหลังจากนั้นประมาณสิบนาทีหรือจะเกินนั้นก็ได้นะครับ แจ้งโอน โอนมาทั้งหมดสามสิบเอ็ดบาท มีเศษนิดนึงเพื่อให้ตรวจสอบง่ายนะครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที ถ้าเวลาตรงนะครับ ก็แป๊บเดียววิ่งเข้าเลยนะครับ ปึ้งเด้งเลยนะครับ ถ้า ข้อมูลไม่ตรงนะ ก็ต้องไปติดต่อ ทาง call center นะครับ ใส่ เวลาให้ตรงวันที่ให้ตรงให้เรียบร้อยนะครับ ก็ยืนยันนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่านี้เงินเข้านะครับ ก็เอาเงินไปเติมมือถือเนาะเอาไปซื้อตั๋ว นั่นนี่นะครับ ซื้อตั๋วหนัง ซื้อตั๋วเดินทาง ซื้อตั๋วเครื่องบินต่างๆเนาะ แล้วก็บริการของ WePay นะครับ ก็เอาเงินตัวนี้ไปซื้อได้เลยนะครับ โอเคก็พอสมควรเนาะ สั้นๆวันนี้เนาะไม่ได้ทำคลิปนานมัวแต่ไปเทรดนะครับ ถ้าใดสนใจเรื่องการเทรดก็ เยี่ยมชมได้นะครับใน Channel เนาะแล้วก็ จะมี ถ้ามีเวลาเนาะมีอะไรที่แบบเข้าท่าเข้าท่าเนาะผมจะมารีวิวให้อีกนะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ